สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ดีๆนะครับ ซึ่งเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ คุณหมอเขาแนะนำในเรื่องของการเช็คระดับว่าเราเนี่ยติดบุหรี่ในระดับไหนนะครับ คุณผู้ชมที่อาจจะเป็นผู้ที่สูบบุหรี่หรือติดบุหรี่เนี่ยเราลองมาเช็คกันสักนิดหนึ่งไหมครับว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนของการติดบุหรี่นะครับ สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะครับ ท่านสามารถที่จะประเมินตนเองได้นะครับว่าติดบุหรี่หรือติดนิโคตินอยู่ในระดับใด เพื่อที่จะช่วยให้เราทราบนะครับ ว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากโปรแกรมการเลิกบุหรี่หรือไม่ หรือว่าสามารถเลิกบุหรี่ได้เองนะครับ ทีนี้มีคำถามที่จะให้คุณผู้ชมลองประเมินตนเองนะครับ อยู่ 5 ข้อ 1 ก็คือ คุณผู้ชมเริ่มสูบบุหรี่มวนแรกภายในครึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอน 2. คุณสูบบุหรี่มากกว่า 10 มวนต่อวัน 3. เป็นเรื่องยากที่คุณจะไม่สูบบุหรี่ในสถานที่ห้ามสูบบุหรี่ 4. คุณสูบบุหรี่ช่วงเช้ามากกว่าช่วงเวลาอื่น 5. แม้ว่าคุณจะป่วย แต่คุณก็ยังคงสูบบุหรี่นะครับ นี่คือคำถามประเมินตนเอง 5 ข้อ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมตอบว่าใช่นะครับ ตอบว่าใช่นะครับ มากกว่า 3 ข้อขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย ถ้ามีข้อ 1 หรือข้อ 2 หรือทั้ง 1 และ 2 เนี่ย ก็แสดงว่ามีระดับการติดบุหรี่สูงมากเลยนะครับ ควรเข้ารับคำปรึกษา และจำเป็นจะต้องได้รับยาเพื่อช่วยเลิกบุหรี่ แม้ว่าการเลิกบุหรี่จะเป็นเรื่องยาก แต่ก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะทำได้นะครับ นี่คือแบบประเมินเกี่ยวกับระดับการติดบุหรี่ของผู้ที่สูบบุหรี่นั่นเองนะครับ